ปลานางพี่น้องปลานาง ปลานางปลาหรด ปลานางปลาหรด
สิบเอ็ดโล
ปลาซิว
โลแปดขีด
สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ พอกับบ่าวบรรณ์ตอนเช้าๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตลาดช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ปลาข่อเลยพี่น้องนี่ข่อปลาข่อ เป็นปลาเจเนาะพี่เจนัดเนาะพี่น้อง คือมือมือขัดหลังคือ
โอ้ยมองไปแล้ว
โอ้ยลงไป รถหกล้อเลยพี่น้อง คนมาแล้ว มื้อนี้บ่าวบรรณ์มาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อวันที่สามสิบเนาะพี่น้อง สามสิบเมษายนเนาะพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งว่าสิมีหยังให้เฮา เอาไปขายไปขายนำไปขายไปขายแน่พี่น้องมันมีหยังแน่ เขายังไม่ขึ้นมาง่ายเหรอ เขายังไม่ขึ้นมาง่ายเหรอ
จ้ะ
ยังไม่ขึ้นมาง่ายเหรอ
มา
เดี๋ยวก็มาเลยใช่ไหม
จ้ะตามเที่ยวมา
วันนี้มะม่วงเยอะเนี่ย
เนี่ยมะม่วงเยอะ
วันนี้เอามะม่วงสักสามลังนะ
จ้ะ
ถ่านสัก สามถุง
จ้ะ
อืมโอเคเนาะ
จ้ะ
แมงตับเต่าพี่น้องแมงตับเต่า ปลาโลดหอยปลาเสี่ยมเนาะพี่น้องปลานางเนาะพี่น้อง นั่นปลานางเนาะพี่น้องปลานางปลานาง นู่นเด้อพี่น้อง จีนู่นจีนู่น ผัก ดอกกระเจียวผักหวานนั่นเป็นเขียดเด้อพี่น้องเป็นเขียด ผักหวานยังหลายเลยพี่น้องคอพี่น้องคอ คอคอคอคนสวยคอคนของงาม ของที่หลายเลยพี่น้องบ่าวบรรณ์มาดาเสามีไข่มดแดงแล้วก็ไอ้ไอ้ดักแด้จักจั่นแล้วก็ นี่ก็เป็น หลายอย่างพี่น้อง นางพี่น้องปลานาง ปลานางปลาหรด ปลานางปลาหรดปลาหรดพี่น้อง ทางนี้เป็นโซกันเอียง ทางนี้เป็นหอยเป็นหอย ส่วนมากเป็นหอยพี่น้อง หอย หอยแกะทางนั้นก็เป็นเขียด แม่เป้ง เขียด เขียด โย่ ทางนี้ปลานาง อย่าลืมนะพี่น้องเสาร์ เสาร์เด้อพี่น้องเสาร์นี่ วันที่สามสิบพี่น้อง ก็ของอะไรอยู่พี่น้องปลาหลดปลานางปลาเสี่ยมมีไข่มดแดงไข่มดแดงแม่ปิ่งมดแดงมีพี่น้องเป็นเขียดนี่เป็นผักหวานพี่น้องผักหวานก็ออกมาหลายแต่เสาร์ผู้ใดอยากขายอยากขายก็แวะเข้ามาเลยพี่น้องตลาดเช้าช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ที่นี่เพิ่นมีของให้เฮาไปขายไปขายพี่น้อง ราคาก็ต่อรองเอา กับพ่อค้ากัมพูชาเพิ่นเว้าไทยได้หมดพี่น้อง อยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดชายแดนช่องจอมเนาะพี่น้อง ทางนี้บุมบัมบุมบัมก็เป็นกุ้งเนาะพี่น้องกุ้งหลายแน่ เป็นกุ้ง กุ้ง คนไทยก็ซื้อไปเฮ็ดปลาหน่อยปลาจ่อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ราคามันบ่แน่มานอนแต่ละร้านบ่คือกันเด้พี่น้องแต่ละร้านบ่คือกันแล้วแต่งามแล้วแต่ของสดของงาม อืม นั่นก็เป็นเขียดเนาะพี่น้องเนาะเขียดโม่เนาะพี่น้องเขียดโม่ก็ นี่ก็เป็นปลาหลดหนูเนาะพี่น้องหนูปลาหลดปลากด เขียด แม่ปิ้งไข่มดแดง คนบุญวันบุญวันเป็นเขียดเนาะพี่น้องเป็นแมงดาเนาะพี่น้องแมงดาอย่าง อันนี้คนงามเนาะพี่น้อง เป็นแมงดาเป็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง เป็นเขียดเป็นหน่อไม้ หลายพี่น้องมันนี่แต่คนคนซื้อบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ หลายห่วงหลาย เป็นมะขอเป็น ผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ
ยังค่ะบ่มหมดแล้ว
ม่วงโอ้งามจนม่วง
บ่มเมื่อวานหมด
พ่อ
ครับสวัสดีครับแม่
ผักหวานมันวุ่นมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เสานี่ ตกทางนั้นตก ทางนี้ปลากดเนาะพี่น้องเจ้านี่เป็นปลากด ปลากด กุ้ง แล้วก็อันดำๆนี่ก็แมงเต่าพี่น้อง คนอยู่นี่ก็เป็นกุ้ง เนื้อกุ้ง โอ้ ม่วงงามเด้นี่โอ้งาม สิบลัง สิบลังมันเอาเลยสิบลัง
ที่ยังไม่มีมาบ้านมัน
อืม
มาเอากับน้อง
ม่วงงามมัน
ก่อนบ้าน
มันขอเลยพี่น้อง ขอเต็มลังรถเลยผม เองแบกขึ้นข้างบนเลยนะเอโอน มาวางข้างบนเลยน่ะ ปลากด ปลาเสียบเนาะพี่น้องกุ้ง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปตลาดช่องจอมคลิปการทำมาหากินสร้างอาชีพในตลาดช่องจอม ตลาดชายแดนช่องจอมพี่น้องอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบ้าบันแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ ผักตุ่มหมูก็มีเด้อพี่น้อง ผักตุ่มหมูที่นู่นผักตุ่มหมูที่นู่น โอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ